วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการถอดแผงนวมแดชบอร์ดประตูหลัง เวลาที่มีกรเสียหรือรางกระจกเสีย ปัญหาคือหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าไอ้แผงนวมเนี่ยถอดยังไง บางคนเขาก็จะไปดึงกระชากหัก หาตัวที่มันจะแกะได้ เริ่มแรกเลยหาไขควงอะไรแหลมๆอย่างเงี้ย แหลมๆอย่างเงี้ย มาเพื่อเขี่ยฮะ จุดที่เขาอยู่อยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย อยู่ตรงนี้เลย เราก็จิ้ม จิ้ม จิ้มเพื่อเขี่ยออกฮะ เมื่อกี้ผมก็ นี่ฮะ ไล่มันเลย ผมเขี่ยไฟ นี่หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว ชึบ ตัวนี้นี่เลย ตัวที่ผมบอก ตัวเนี้ยมันจะเสียบอยู่อย่างนี้ เนี่ย มันจะขวางล็อกเนี่ย เนี่ยรูมันอยู่นี่ฮะ เราแค่เขี่ยเขี่ยลงฟึบใช่ไหมเราก็ดึงมันออก มันก็จะปลดล็อกได้ แต่เมื่อกี้ผมอุบิเหตุ ผมพยายามเขี่ยแต่ดันผมแทงขึ้นไปข้างบน มันก็เลยไม่เห็นของฮะ นี่ของอยู่นี่ เนี่ยตำแหน่งที่เขี่ยมันจะมีแง่งให้อยู่ เราไขควงแถไปแล้วเขี่ยออกฮะ หลังจากนั้นมาก็จะเจอน็อตฮะ เห็นไหม สองตัวเนี้ย ถอดออก พอถอดน็อตแค่นี้ออก เราดึงแดชบอร์ดออกทั้งตัวได้เลยฮะ